I had a way then, losing it all on my own. I had a heart then, but
สวัสดีค่ะทุกคน Queen A นะคะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเหมือนเขามาเที่ยวทะเลครั้งแรก เพราะว่ามันสวยมาก เขาอยู่ที่เกาะล้านเขามากับครอบครัว อ้าวแล้วเขาดีใจเพราะแบบ ดีใจ <laughs> เขาพูดภาษาอะไรเนี่ย แบบมันเป็นครั้งแรกเนี่ยที่เขาปิดเทอมแล้วเขาก็มาเที่ยวที่ทะเลแบบเขา so happy จริงจริงๆเขาว่าเกาะล้านสวยมากแบบ <gasps> ดูดูเหมือนเขามาเที่ยวแบบฮาวายหรือโบราโบรา เขารู้สึกแปลกมากเลยเพราะแบบเขาเดินอยู่คนเดียวแล้วเขาคุยกับกล้องอะแบบเขารู้สึกติงตองมากเลย แล้วเขาบอกนะถ้าคุณอยากถ่ายรูปแบบสวยๆสำหรับ IG เขาว่าคุณต้องมาที่เกาะล้านเนี่ยแหละเพราะมันสวยมากแล้วเขาถ่ายรูปเป็นพันกว่ารูปแล้วมั้งถ้าคุณอยากเห็นให้ไปติดตามใน IG ของ Queen A นะคะเดี๋ยวเขาจะลิงก์ไว้ด้านล่างให้คุณไปติดตามแล้วก็ดูรูปจากการท่องเที่ยวนี้ <laughs> ทำไมมันสวยจังทำไมมันสวยจัง <sighs> เขาอยากอยู่ที่เนี่ยเขาอยากซื้อบ้านที่เนี่ย จริงๆนะตอนนี้เขารู้สึกเหมือนคนบ้ามากแบบเหมือนเขามาประเทศไทยครั้งแรก <laughs> เหมือนที่เขาเห็นทะเลครั้งแรกเพราะแบบมันลองดูดิแบบมัน perfect ขนาดไหนอะแบบ ทำไมโลกนี้สวยจังเลยทำไมโลกนี้สวยจังเลย จากการมาเที่ยวที่เกาะล้านเนี่ยเขามีข้อคิดหนึ่งเรื่อง ถ้าคุณมากับครอบครัวหรือกับเพื่อน อย่าหลงทาง เพราะว่าในขณะที่เราเดินมาที่เนี่ยเขาหลงทางสองรอบ แล้วเขาเกือบร้องไห้เขาแบบเขาตกใจมากแบบ แม่เขาอยู่ไหน แม่เขาอยู่ไหน แบบอย่างนั้นอย่าหลงทาง